สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Honor of King เช่นเคย ROV รอก่อน รอสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ ROV เป็นลูกเมียน้อยไปแล้ว ติดเกมนี้นะครับ คลิปนี้ผมเล่นขงเบ้งนะครับ
Working out splendid plans to win battles 1,000 miles away.
ขงเบ้งคือตัวอะไรใน ROV ก็คือตูเหลนน่ะ ทันเลนน่ะ ทูเรนน่ะ ทูเรน ไอตัวที่มันเก็บ stack เยอะๆ แล้วมันก็ปล่อยพลังปิ้วเป้าปิ้วเป้าอ่ะ ซึ่งทูเรนใน ROV ผมก็ไม่มีด้วยเลย อย่าว่าแต่ไม่เคย อย่าว่าแต่เคยเล่นเลย ไม่มีด้วย ไม่มีจับจองเป็นฮีโร่ในครอบครองด้วย พอมาเกมนี้
You cannot ask heaven to simply grant you certain talents.
นี่ ลองเล่นแทบจะหมดทุกตัว เฮ้ย ทำไมเลือดไม่มาทีว่ามาแล้วมาแล้ว
Red Cliff Storm!
เติมตลอดอะผมอะ
Working out splendid
มาแล้ ว
to win battles 1,000 miles
พุ่งไป1ดอก 2ดอก แล้วก็เอาอันติไปแดก ปักเขาให้หายไปเลย
Yep.
บอกแล้วไงอย่าแย่โซฮาน มาแล้วเว้ย เอาไปอีก1ดอกเลย โอ้ผมพลาดแล้ว แม่งเปิดเกาะพอดี หยอกหยอกนี่ไงหลบด้วย
War is about more than
เติมตลอดแหละ กลัวไม่เต็ม
battleground.
เสือกทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกัน โอ้โห แม่งออกมาข้างนอกอีก เก็บสแต็กเปิกเต็มแล้ว แล้วก็ปักเขาให้
Strike.
สแต็กมันไม่เกี่ยวกับอันติป่าวะ
Working out
<laughs> แต่เพื่อความชัวร์เวลาเราแก๊งนะครับ
1,000 miles away.
มันเกี่ยวไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้สแต็กวิ่งวนรอบๆเนี่ย มันช่วยให้อันติเราแรงขึ้นไหม ผมไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นจริงๆนะ ข้อดีของการทำคลิปลง YouTube นะครับท่านผู้ชม คือมันจะมีคอมเมนต์น่ะ ที่ท่านผู้ชมแบบเป็นเมนของตัวหลักๆของตัวนั้นๆน่ะ เขามาเมนต์ แล้วก็แนะนำการเล่นนะครับ บางตัวที่ผมไม่รู้จัก บางตัวที่ผมไม่เคยเล่นแล้ว คนที่เขาเล่นเก่งๆ เล่นเป็นตัวหลักอ่ะ เขาก็มาเม้นต์มาบอกนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกนะ โดยที่ผมไม่ต้องไปอ่าน skill ไม่ต้องไปดูอะไรเพิ่มเติม
And then
ลงคลิปไปเดี๋ยวก็มีคนมาเม้น ทักษะการเล่นอันเยี่ยมยอด ที่พวกเขามี แล้วผมก็จำเอาไปเล่น เอาไปรวมกับ ทักษะอันน้อยนิดที่ผมมี มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาอีกนิด ไหวหรือเปล่า ไม่ไหวบอกไหว
About more than just battle power.
ไหวหรือเปล่า ปัก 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 เกมนี้มีโจโฉ โจโฉเข้ามาหรือยังเนี่ย ถ้าโจโฉเข้ามาว่าจะลองซื้อมาเล่นอยู่
Sometimes I envy the carefree life.
1 ดอก 2 ดอก โอ้ย โอ้โห พลาด กะปล่อยกะจังหวะลาดนะครับ แม่งช้าไปเลยอดแดก <laughs> ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ไหวหรือเปล่าด้วง ด้วงไหวหรือเปล่าด้วง ด้วงพุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไปเล่นด้วงเลยดีกว่า อย่ามัวแต่บ้าแต่อันตินะครับ สกิล1นี่ก็แรง สกิล2นี่ก็แรงนะเนี่ย ถ้าที่ผมสังเกตดูเนี่ย
Beware the ignorant.
อ้าวนี่ครับ มีอันติเข้าไปปักเขาให้ โอ้แต่กูโดนดึง โอ้ยเฮ้ยแทงมันตีแรงไปเปล่า
War is about more than just battle power.
รอดไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันล็อกแน่เลยนะกูว่าแล้ว รออยู่ ปักเขาให้ หายไปซะ
This is the will of heaven. Sometimes I envy the carefree life of the poor.
เดี๋ยวโดนดึงอีก มันดึงยากเหรอ เวลาไอ้ตัวนี้อยู่ทีมเราทีไร อยู่ทีมผมทีไรนี่ดึงไม่เคยจะโดนทุกทีเลยนะ จะลองซื้อมาเล่นดูเลยครับ ดูเหมือนมันจะดึง ยากเลยนะ
Knowledge leads to answers, and then more questions.
ดึงยากหรือเปล่า เหมือนแก๊กหรือเปล่า ดึงยากเหมือนแก๊กหรือเปล่า แก๊กที่ผมเล่นใน RV นี่ก็เคยเล่นไปแบบตอน เกมมันมาแบบใหม่ๆอ่ะ พอดึงไม่โดนก็เลิกไปเลย เลิกเล่น มันเสียทรงนะเวลาดึงไม่โดน เสียแบบหัวร้อนอ่ะ นั่นแน่ ง่วงแล้วเพื่อน
Under my control.
เปิดสักทีเถอะ เออ นั่นแหละ ไอ้ย่าโดดมาอย่างนี้ โดดอย่างนี้ก็สวยเลยครับ อันติผมมาอีกแล้ว มึกเข้าให้ ถอยก่อนดีกว่า ท่าไม่ค่อยดีแล้ว โดนสะกิดอีกทีนึงก็ล่วงแล้วมั้งเนี่ย
To win battles 1,000 miles away.
ขออนุญาตกลับบ้าน เพื่อนเราไหวเปล่า
Sometimes I envy the carefree life of
อ้าว มันอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอ นี่ไง เจิก เจิก หายไปเลย เฮ้ยโหเกือบสู่ขิด เกือบโดนดึงสู่ขิด โอ้ยอะ ปักเขาให้ ปักเขาให้ หายไปเลย แรงจัด
Will of heaven.
อย่าเรียกว่าแรงจัดเลยว่ะ แรงเวอร์อะ skill หนึ่งนี้ถ้าเกิดระยะประชิดนี้แรงเวอร์เลยนะ มันจะเหมือนโดน3ดอกเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย คูณ3อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เออ นั่นแหละ นายทุบป้อมได้นี่ โอ้ย ป้อมโหดไปไหนเนี่ยจะเอา3ทางเลยเหรอ ย้อนมาแล้ว ย้อนมาแล้ว ขอ โอ้โห ไม่ทัน ปากเขาให้ดิ โอ้โห ไม่ทันครับ โอ้โห แล้วโดนดึงด้วย ออกมา จึก โอ้โห ไม่ได้ จบเลยเพื่อน ก็สนุกอยู่นะตัวนี้ สนุกอยู่ น่าเล่นอยู่เหมือนกันแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว ใคร MVP เนี่ย จีลินเชีย สวัสดีครับ กดไลค์ให้เพื่อนก่อน